วันที่ 14 กรกฎาคม 2568 เพจ Facebook จันเจ้าเค โพสต์รายงานพิเศษเกี่ยวกับวรรณกรรมไทยที่ถูกเขมรนำไปขึ้นทะเบียนต่อยูเนสโก ภายใต้ชื่อว่ามรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของกัมพูชา ทั้งที่วรรณกรรมเหล่านี้แต่งขึ้นโดยชาวไทยแท้ๆ ล่าสุดมีรายงานว่าเขมรได้นำผลงานวรรณกรรมไทยจำนวนมากไปใช้ประกอบการแสดง Royal Ballet of Cambodia โดยอ้างว่าฟื้นฟูขึ้นใหม่ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2522 ถึง 2545 จากต้นแบบละครพื้นบ้านเรื่องพระทองนางนาค ที่แต่งขึ้นเมื่อปี 2473 ในสมัยของสมเด็จพระศรีสุวัตมุนีวงศ์รายชื่อวรรณกรรมที่ถูกนำไปขึ้นทะเบียนมีดังต่อไปนี้ 1. ไกรทอง พระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่ 2 2. พระสมุทร พระนิพนธ์ของกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญ 3. อุณรุต พระราชนิพนธ์ของในหลวงรัชกาลที่ 1 4. พระสัง พระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่ 2 บทละครนอก 5. พระทินวงศ์ นิทานพื้นบ้านภาคกลาง พิมพ์ครั้งแรกเมื่อปี 2458 6. จันทโครบ แต่งโดยสุนทรภู่ 7. พระเวสสันดร แต่งโดยเจ้าพระยาพระคลังหน 8. อิเหนา พระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่ 2 9. อนิรุทธกินรี เป็นพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่ 1 10. สุภลักษณ์ตอนหนึ่งจากเรื่องอุณรุทธพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่ 1 11. รามเกียรติ์พระราชนิพนธ์ร่วมของรัชกาลที่ 1 และรัชกาลที่ 2 12. พระสุทนมโนรา บทละครสมัยอยุธยาแต่งเป็นคำฉันในรัชกาลที่ 5 โดยพระยาอิสรานุภาพ 13. กากีแต่งเป็นคำกลอนโดยเจ้าพระยาพระคลังหน และบทเฮกล่อมพระบรรทมของสุนทรภู่ 14. สีดาลุยเพลิง ตอนหนึ่งจากรามเกียรติ์พระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่ 1 15. จองถนน ตอนหนึ่งจากรามเกียรติ์พระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่ 1 16. ทิพสังวาล หนังสืออ่านเล่นในสมัยรัชกาลที่ 5 และ 22. ลักษณวงศ์แต่งโดยสุนทรภู่ ศิลปะการรำราชสำนักของกัมพูชา Royal Ballet of Cambodia ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติครั้งแรกในปี 2003 และได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการในปี 2008 โดยเขมรอ้างว่ารายละเอียดของบทละครและการแสดงใน Royal Ballet มีการรวบรวมฟื้นฟูมาตั้งแต่ปี 1979 ถึง 2002 ซึ่งรวมบทละครโบราณจำนวน 22 เรื่อง แต่หมายถึงเรื่องราวละครภายในระบบการฟื้นฟู ไม่ใช่วรรณกรรมไทยที่ถูกสอดไส้เข้ามา ตอนนี้ชาวไทยจำนวนมากมีความกังวลว่ารายการอื่นของกัมพูชา เช่น ประเพณีแต่งงานอาจถูกวางภาพประกอบด้วยชุดไทยพระราชนิยม ซึ่งอาจสร้างความสับสน แต่ทางปลัดกระทรวงวัฒนธรรมให้ความชัดเจนว่าการยื่นของกัมพูชาเน้นมรดกเขมรแท้ไม่ได้อ้างชุดไทย แม้ขณะนี้ยังไม่มีประกาศอย่างเป็นทางการว่ายูเนสโกถอนหรือคัดค้านการขึ้นทะเบียนวรรณกรรมของกัมพูชาหรือไม่ ต่อมามีผู้ให้ทัศนะว่าเรื่องของวรรณกรรม 22 ชิ้นของไทยจะถูกคัดเลือกพร้อมกับโครงการเสนอชื่อ Traditional Khmer Wedding และชุดไทยพระราชนิยมของไทย ซึ่งอยู่ในสถานะ Ongoing Nomination Sensitive List ซึ่งทำให้มีโอกาสถูกพิจารณาในปี 2569 หรือ 2026 เหมือนกัน ทั้งหมดนี้คือมรดกทางวรรณศิลป์ของไทยที่ถูกอ้างสิทธิ์ขึ้นทะเบียนโดยกัมพูชา สะท้อนปัญหาซ้ำซ้อนทางวัฒนธรรม ซึ่งจำเป็นต้องได้รับการพูดถึงและทบทวนอย่างจริงจัง